กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะ Bleach Soul Resonance นะก็จะร่วมทดสอบเร็วๆนี้นะก็มาลงทะเบียนได้นะห่างหายไปนานจากการเล่นเกม Bleach นะฮะเป็นแนวแอคชั่นนะครับผมก็มาลงทะเบียนนะก็ลงทะเบียนไม่ยากครับเขาจะถามนู่นถามนี่นะแล้วก็ Discord อันสุดท้ายก็ใส่จริงก็ได้ใส่ปลอมก็ได้นะฮะแต่ว่าเมลต้องใส่จริงนะก็มาร่วมเป็นผู้ทดสอบนะก่อนจะทดสอบเร็วๆนี้นะ ก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดที่ห่างหายไปนานนะแต่มานี่ไม่ใช่ turn-based นะครับผม แนวแอคชั่นของแท้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าลิขสิทธิ์แท้ไม่แท้นะแต่ว่าคอยดูแล้วกันเนี่ย ว่าก็บอกไม่ค่อยได้เนาะ รอเกมมันเปิดทดสอบก่อนแล้วกันนะ ใครยังไม่ทดสอบนะคิดถึงเกม Bleach นะมาร่วมทดสอบได้นะก็ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยเพราะว่าข่าวสารนี้ก็ มาบอกอย่างรวดเร็วอะเนาะ ว่าทุกท่านจะไม่รู้นะว่า Bleach มาแล้วแล้วก็ดูภาพแบบนี้เลยนะ น่าสนใจมากแต่ไม่รู้ว่าระบบ จะเหมือน Bleach ตอนนั้นหรือเปล่าที่ว่าวิ่งฟาร์มน้ำหอมวิ่งฟาร์มของทำนู่นทำนี่เก็บเลเวลอะไรเงี้ยก็ต้องมาดูกันอีกทีนะว่ายังไงแต่ว่าผมเชื่อว่าสาวกเกม Bleach ไม่ควรพลาดแน่นอนนะ มีทุกอย่างมีทุกตัวนะลาบางคงบางใคร เนี่ยเหมือนมันจะเปลี่ยนตัวละครได้3ตัวด้วยนะ ไอ้นั่นตายไอ้นี่ลงมานะ ก็ตัวทีเด็ดก็เดิมๆนะฮะเก่งๆหลายตัวนะผมก็ แสงสีเสียงก็น่าสนใจน่าจะเป็น ลิขสิทธิ์แท้นะผมว่านะประมาณนี้ คอยดูกันตอนเปิดจริงเนาะอย่าลืมไปลงทะเบียนครับตอบคำถามแค่10กว่าข้อนะฮะ ไม่เยอะไม่เยอะ น่าสนใจมากเกมนี้นะฮะ มาลงทะเบียนกันเยอะๆนะทุกคนนะยังไงก็ฝากไปด้วยนะฝาก ร้านเติมเกมเราไปด้วยแล้วก็ฝากช่องผมด้วยนะฮะกดไลค์กด subscribe ด้วย แล้วกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆเรื่อยๆนะทุกวันนะฮะยังไงก็มาบอกข่าวสารเพียงนี้นะอย่าลืมนะสาวก Bleach ห้ามพลาดนะฮะ พลาดแล้วท่านจะเสียใจเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ไปก่อนแล้วจ้ะให้ดู น้ำย่อยเพียงเท่านี้นะฮะเพราะมันมีแค่เท่านี้ <laughs> ตัวอย่างมีแค่นี้แหละนะฮะ ก็เดาๆได้ว่าเปลี่ยนตัวละครลงมาได้อะไม่รู้อาจจะ 2-3 ตัวนะฮะชุดทีมนึงอ่ะนะประมาณนี้นะฮะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีจ้า